Suzuki SV หกห้าศูนย์ ของแต่งจัดเต็มครับหนึ่งเดียวในตลาดจัดแต่งอะไรบ้างสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหมมาชมเลยครับรถคันนี้ครับเป็นรถปี สองพัน ต้องบอกว่าจดทะเบียนปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์คันนี้ สามหมื่นสี่พันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเมตรแท้เรามีเลขไมล์จากลูกค้าให้ดูทุกคันครับจอเรือนไมล์คันนี้สวยใสเหมือนใหม่นะครับการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันเช่นเคยครับมาฮะ หัวโช้คเดิมนะครับต้องบอกว่าแทบไม่มีรอยขันรอยสวิตเลยแผงข้างบนเดิมครับตุ๊กตาแฮนด์เดิมแฮนด์เดิมนะครับคันนี้มาพร้อมกับชุดกันสะบัดนะครับเป็นของแต่งจาก วาย เอส เอส ประกับไฟฟ้าเดิมสวยครับตัวอักษรต่างๆไม่มีรางครับปลอกแฮนด์เดิมกระจกปลายแฮนด์แต่งทรง CRG ครับมือคลัตช์มือเบรกเดิมคันนี้ได้ปั๊มเบรกบนครับจาก Brembo นะฮะพร้อมกับกระปุกน้ำมันเบรกจาก Brembo เช่นเดียวกันครับประกับคันเร่งตัวอักษรต่างๆเนี่ยไม่มีละลางนะครับชุดสีถังเดิมสติ๊กเกอร์ warning อ่ะ warning นะครับอยู่ครบนะครับตัวถังนะครับมีรอยบ้างเล็กน้อยตามการใช้งานฝาถังสวยครับสติ๊กเกอร์ warning ที่ถังก็มีมาให้ครบมีเพียงรอยขนแมวเท่านั้นครับไม่มีบุบและลักยิ้มเบาะนั่งเบาะซ้อนคันนี้ยังคงเป็นหนังเดิมไม่มีขาดไม่มีรูครับแฟริ่งด้านท้ายเดิมสวยสติ๊กเกอร์เดิมอยู่ครบไม่มีแตกร้าวด้านหน้าคันนี้ครับมา มาพร้อมกับชิวหน้าแต่งจากโมโตซ่าไฟเลี้ยวคู่หน้าเดิมครับโคมไฟหน้าเดิมครับเป็นแบบตาเพชรมีรอยหินบ้างเล็กน้อยตามการใช้งานครับแกนโช้คสวยไม่มีตามดและรั่วซึมครับบังโคลนหน้าเดิมนะครับไม่มีแตกร้าวยางด้านหน้าครับสภาพอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับขอบล้อด้านหน้าเป็นสีเดิมไม่มีถลอกไม่มีดุ้งจานเบรกด้านหน้า สามหมื่นสี่พัน แต่ว่าเป็นร่องเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับกระบอกโช้คด้านล่างไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์นะฮะ เอาละครับจะมาดูคาลิปเปอร์ด้านหน้าครับเป็นนะครับต้องบอกว่าสภาพเดิมสวยนะครับชุดการ์ดหม้อน้ำครับเป็นของแต่งนะฮะนี่ครับแล้วก็คอท่อด้านหน้าครับต้องบอกว่าไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างเลยครับนี่ฮะ หน้าเครื่องสวยครับแห้งๆใสๆแบบนี้ครับมาฮะฝาวาล์วสวยครับไม่มีรั่วซึมและคราบกาวนะฮะแกนเครื่องด้านขวาครับไม่มีรอยล้มและก็ล้มแปะนะครับพักเท้าด้านขวาครับเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักขาเบรกหลังคันนี้ไม่คดไม่งอนะครับคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งนะครับทรง Termignoni ครับขออภัยครับขออภัยอันนี้เป็นท่อแต่ง Termignoni แท้เบิกศูนย์ครับขออภัยครับมาฮะฟังเสียงท่อคันนี้กัน อัตราติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่งคันนี้ นี่ขึ้นเร็วลงเร็วครับ รอบเครื่องยนต์เดินเรียบแล้วครับผมไม่มีสะดุดเลย เอาละครับสวิงอาร์มด้านขวาคันนี้ครับต้องบอกว่าไร้ริ้วรอยนะครับจานเบรกด้านหลังต้องบอกว่ามาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ครับเป็นร่องเพียงเล็กน้อยเท่านั้นขอบล้อด้านหลังเป็นสีเดิมไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับยางหลังคันนี้สภาพอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับไฟท้ายเดิมสวยนะฮะบังโคลนหลังเดิมศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอน มาครับฝั่งซ้าย ชุดโซ่สเตอร์เดิมติดรถจากศูนย์นะครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบไร้ริ้วรอยนะฮะพักเท้าด้านซ้ายเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักคันเกียร์ไม่คดไม่งอครับแข้งเครื่องด้านซ้ายไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะฝาวาล์วสวยครับไม่มีรั่วซึมและคราบกาวเฟรมเดิมสวยสติ๊กเกอร์มอกครบไร้ริ้วรอยนะฮะโอ้โหสวยใสเหมือนใหม่ครับหน้าเครื่องฝั่งซ้ายแห้งใสตามสไตล์ Thundersuperbike นนทบุรีครับกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์จานเบรกด้านหน้าฝั่งซ้ายก็เป็นร่องเพียงเล็กน้อยสามพานด้านขวาครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยเอาละฮะคันนี้ เราเปิดราคาครับไว้อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับดาวเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าใช้จ่ายทุกอย่างครับขนส่งฟรีทั่วประเทศใครหาอยู่สำหรับ Sv หกห้าศูนย์ คันนี้บอกเลยว่าของแต่งจัดเต็มมีเพียงคันเดียวครับในตลาดเราเจอกันครับ Thundersuperbike นนทบุรีสวัสดีครับ